หลวงพ่อโอนลือนาม หลวงพ่อดำลือเลื่อง เมืองเก่าเวสาลี หน่อไม้ดีรสหวาน ตำนานเขาหินกลิ้ง งามยิ่งรอยพระพุทธบาท สวนรุกขชาติทรัพย์สมบูรณ์ สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงกชกร ถาจันทร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนบ้านตะกุดภิบาล อำเภอไพศาลี จังหวัดนครสวรรค์ วันนี้จะมาเล่าในหัวข้อ ท่องเที่ยวบ้านฉัน สร้างสรรค์ท้องถิ่น เรื่องท่องไพรดูปักษาเล่นน้ำตกแสนสุขใจ เสียงน้ำตกที่ไหลลงมาจากเทือกเขาลมนาง ไหลมาตามลำธารต้นทางของน้ำตกทรัพย์สมบูรณ์ สายน้ำที่มีชีวิตที่ไหลผ่านซอกหินเป็นชั้นๆอย่างงดงาม ช่วงปลายฝนต้นหนาว น้ำตกแห่งนี้ช่างสวยงาม สายน้ำไหลกระทบโขดหิน สะท้อนผ่านแสงอาทิตย์ที่ส่องผ่านใบไม้เขียวขจี กระทบกันกลายเป็นละอองน้ำขาวฟุ้งกระจายไปทั่ว เสมือนนั่งชมโอเปร่าในห้องโถงที่เปิดแอร์เย็นฉ่ำ หากมองไปยังหุบเขาที่โอบกอดด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ นกนานาชนิด บินผ่านสายหมอกอยู่ตามไหล่เขา ราวกับนั่งชมภาพยนตร์จอยักษ์ที่ถูกถ่ายทอดออกมา บ่งบอกถึงสภาพความสมบูรณ์ของผืนป่าแห่งนี้ได้เป็นอย่างดี เคยมีคำบอกเล่าของทีมข่าวภูมิภาค ที่ถ่ายทอดความประทับใจไว้ก่อนหน้านี้ มีโอกาสร่วมเดินทางกับเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ เข้าศึกษาสวนรุกขชาติ 100 ปี กรมป่าไม้ทรัพย์สมบูรณ์ ที่บ้านทรัพย์สมบูรณ์ ตำบลวังข่อย อำเภอไพศาลี จังหวัดนครสวรรค์ เพื่อศึกษาสภาพน้ำตกของผืนป่าที่เพิ่งฟื้นตัว ซึ่งได้เห็นความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ และได้เห็นดอกไม้ต้นเล็กๆ ซึ่งเป็นดอกไม้ที่เคยห่างหายไปจากผืนป่าในแถบเขาคอก เขาลมนาง และเขาสอยดาว มาเป็นเวลานานหลายปี แต่วันนี้ที่สวนรุกขชาติ 100 ปี กรมป่าไม้ทรัพย์สมบูรณ์ ได้พบเห็นมันอีกครั้ง โดยมีนายณัฐชัย นุชชม เจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ หัวหน้าชุดที่พาคณะเดินทางกล่าวไว้ว่า นางตายน้อย เป็นกล้วยไม้ดิน ในสกุลนางอั๊วหรือสกุลลิ้นมังกร มีชื่อเรียกที่แตกต่างกัน เช่น นางกาย ว่านข้าวเหนียว หรือเอื้องดอกเห็ดโคน ส่วนใหญ่จะขึ้นอยู่กันเป็นกลุ่ม โดยจะขึ้นในป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีความชุ่มชื้นมากพอที่จะสามารถทำให้ผลิดอกออกมาอวดความงดงามต่อผู้คนได้ สีขาวสะอาดตาที่อยู่รวมกลุ่มกัน ทำให้ตัดกับสีเขียวของผืนป่า ที่มีทั้งสีเขียวอ่อนไปจนถึงสีเขียวเข้ม ทำให้ผืนป่าดูงดงามอย่างน่าอัศจรรย์ โดยนางตายน้อยเหล่านี้จะงดงามและออกดอกในช่วงหน้าฝนจนถึงต้นหนาว ส่วนในฤดูแล้งหรือสภาพอากาศไม่เหมาะสม พวกเขาจะพักตัวเหลือเพียงหัวใต้ดิน ไม่เพียงแต่พบนางตายน้อยที่กลับคืนมา แต่บ่งบอกให้เรารู้ว่าความชุ่มชื้นของผืนป่ากลับมาแล้ว น้ำตกที่เคยมีเพียงเดือนกันยายน แต่ในปีนี้กลับมีน้ำมากเรื่อยๆ นับว่าเป็นผลสำเร็จของการอนุรักษ์ป่าของชาวบ้านที่ร่วมกับสวนรุกขชาติ 100 ปี กรมป่าไม้ทรัพย์สมบูรณ์ ที่ช่วยกันรังสรรค์ผืนป่าแห่งนี้คืนความสมบูรณ์กลับมาอีกครั้ง เพียงแค่ช่วยกันไม่ทำลายป่า ความอุดมสมบูรณ์ก็จะกลับคืนมาให้ป่าดังเดิม หัวหน้าสวนรุกขชาติ 100 ปี กรมป่าไม้ทรัพย์สมบูรณ์ กล่าวไว้ว่า ช่วงเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา ชาวบ้านที่อาศัยอยู่รอบๆ เขา เกิดการตื่นตัวอย่างมาก มีการรวมกลุ่มกันอนุรักษ์ป่าขึ้นหลายหมู่บ้าน โดยเฉพาะกลุ่มอนุรักษ์ป่าทรัพย์สมบูรณ์ กลุ่มอนุรักษ์ป่าเขา ที่ร่วมมือกับเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ ขึ้นไปดับไฟป่าทุกปี ช่วงหน้าแล้ง ชาวบ้านก็ช่วยกันทำแนวป้องกันไฟป่า ทำให้แต่ละปีไฟป่าเกิดขึ้นน้อยมาก ส่งผลให้ผืนป่าที่เสื่อมโทรมในช่วงแรกๆ พลิกฟื้นคืนมาอย่างน่าชื่นใจ จนไม่น่าเชื่อว่าป่าเสื่อมโทรมแห่งนี้จะกลับมามีชีวิตชีวา และความเขียวชอุ่มของพันธุ์ไม้หลากหลายชนิดได้ ขอบคุณค่ะ